และในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะได้มารับฟังปาฐกถาพิเศษนะคะ ในหัวข้อวิถีเศรษฐกิจพอเพียงสู่เศรษฐกิจไทยยั่งยืนนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยดรสุเมธตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเรียนเชิญดรสุเมธค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดรสุเมธด้วยค่ะ ค่ะท่านก็จะมาปาฐกถาในวิถีเศรษฐกิจพอเพียงสู่ข้าวไทยยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
เรียนท่านผู้ช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรนมานิตา เรียนท่านดร สุภวุฒิ ท่านประธานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านกรรมการมูลนิธิข้าวไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านองค์กรร่วม และผู้ร่วมประชุมทั้งที่อยู่ในห้องประชุมนี้ และผู้ร่วมประชุมออนไลน์ทั้งหลายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้าวผมคงจะไม่กล่าวอะไรมากมายนักเพราะว่า นักวิชาการและผู้รู้จริงนั้น ได้กล่าวไปหมดแล้วนะครับในฐานะประธาน ก็คงต้องอุปโลกให้มาพูดอะไรสักบ้างเล็กน้อยตามประเพณีนะครับ แล้วทุกปีนั้นก็ไม่ยอมร่าง คำบรรยายให้ผม นะครับให้ <laughs> เลขาสองเลขาเกี่ยงกันชี้ไปชี้มานะครับ ก็คงก็จะเล่านิดเดียวนะครับว่าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้ววันหนึ่ง สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับรัชกาลที่เก้า ได้รับสั่งเรียกผมไปแล้วบอกให้ ไปจัดตั้งมูลนิธิ นะครับข้าวไทยในพระบรมแล้วก็รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วพระราชทานเงินให้ก้อนหนึ่ง จำได้ประมาณห้าแสนบาทนะครับให้ไปจัดตั้งมูลนิธิขึ้นมา ผมก็กลุ้มใจนะครับเพราะว่าไม่มีความรู้ด้านข้าวเหลือเกิน แต่โชคดีครับได้เลขาคนแรกดรขวัญใจ นะท่านมาชัยยูรีอะไรพูดเชี่ยวชาญ นะตบมือด้วย <laughs> ก็ผมโชคดีครับแล้วได้ ดรดรุณีมาแทนต่อหลังจากยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ผมเบางาน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากพูดตามสั่งอย่างเดียว ไม่ใช่พูดตามเองนะครับพูดตามสั่งอย่างเดียว มูลนิธิข้าวไทยนี่เป็นมูลนิธิเล็กๆนะครับมี น่าประหลาดว่ามีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่สักสามคนมั้ง นะเต็มอัตรานะครับสามคนแล้วก็มีฝ่ายท่านเลขา ดูแลทั้งหมดและมีกรรมการ นะครับท่านนั่งอยู่ข้างหลังนี้เราก็เชิญผู้คนหลากหลาย นะครับอยากให้เข้ามาร่วมนะครับ เราพยายามจะเล่นบทบาทเป็นศูนย์กลางนะครับที่จะประสานระหว่างข้างบนกับข้างล่าง หมายว่าซีกรัฐนะครับกับประชาชน นะครับในเรื่องหัวข้ออะไรก็หัวข้อเกี่ยวข้องกับ ภาวะข้าวของประเทศเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายผู้ผลิต ผู้จำหน่ายจนกระทั่งไปถึงระดับชาติและรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ ก็ดำเนินการมาได้นานพอสมควรนะครับเริ่มต้นจากเบสิก เลยจำได้ว่าปีแรกนั้น เราเริ่มในจุดที่ควรจะเริ่มคือ จัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องรวมข้อมูลนะครับกับการวิจัยต่างๆแล้วประสบพบว่า มีข้อมูลเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับหัวข้อวิจัยมากมายมหาศาล แต่ไทยแลนด์คืออะไรนะครับทุกอย่างอยู่กระจัดกระจายทั่วไปหมด ไม่มีการรวบรวมไว้เลยนะครับมันก็เป็นเกือบทุก sector มั้ง ในฐานะที่ผมเคยทำงานอยู่สภาพัฒน์มาแล้วก็ทำงานเกี่ยวกันก็เป็นชัดเจนเลยนะครับเรื่องข้อมูลนี้มันไม่มีการ รวบรวมเป็นระบบหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเราก็พยายามนะครับพยายามแล้วต่อจากนั้นก็เลือกหัวข้อที่สอดคล้อง และเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย นะครับโดยเฉพาะกับชาวนาซึ่ง เมื่อกี้ข้อมูลเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเทรนด์นั้นก็ต้องยอมรับว่าลดลงลดลงลดลง แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นสวนกับจำนวนนี่คืออายุนะครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่นี่ ก็จะให้ไป ไถนาแบบเดิมก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนแปลงหัวข้อที่ตั้งวันนี้นั้นก็มีความหมายมากนะครับโลกเปลี่ยน ข้าวต้องปรับไหม แล้วต้องปรับนะครับแล้วก็วันนี้ท่านเลขาได้กำหนดให้ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ก็แปลกนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนี้พูดตั้งแต่นายกรัฐมนตรีจนกระทั่งชาวบ้านเลย แต่พอถามบอกเคยเห็นคำจำกัดความเป็นทางการพระราชทานมาไหมเกือบหลายคนไม่เคยอ่านเลยนะครับแต่พูดเป็นคุ้งเป็นแควหมด ผมอยากจะชักจูงให้อ่านนะครับมีอยู่สิบสามบรรทัด เท่านั้นนะครับถ้าไม่มีขอที่ออฟฟิศผมได้ น่าประหลาดใจอย่างยิ่งเลยนะครับว่าสิบสามบรรทัดนั้น สิ่งที่พระองค์ ทรงย้ำเน้นเนี่ยนะครับถึงสามครั้ง สามครั้งในสิบสามบรรทัดหมายความทุกสี่บรรทัดนั้นจะย้ำสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นคืออะไรครับการเปลี่ยนแปลงครับ ครั้งแรกคำแรกผมจำได้อย่างแม่นยำเลยนะครับสามบรรทัดแรก พระองค์ท่านเตือนเลยว่าให้รู้ทันโลกาภิวัตน์นะ ไม่ใช่ตามโลกาภิวัตน์นะครับ ระวังให้ดีเพราะโลกาภิวัตน์มันมีทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับต้องรู้เท่าทันโลกาภิวัตน์ ถัดมาอีกสามบรรทัดพระองค์ท่านเน้นใช้คำตรงไปตรงมาเลยโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายในนะ และส่งท้ายประโยชน์ก่อนจบสุดท้ายเนี่ยขยายอย่างกว้างขวางเลยนะครับโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งรวดเร็วฉับพลันทั้งด้านวัตถุทั้งด้านประเพณีต่ออะไรต่างๆ cover ไปหมดเลยแล้ววันนี้ไม่เป็นจริงด้วย นะครับมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงนั้น จนกระทั่งเราไม่สามารถจะปรับตัวได้ ทันท่วงทีทุกด้านนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องข้าวอย่างเดียวหรอก และท่านทั้งหลายครับชีวิตเราผมมักจะพูดเสมอว่า มีทางเลือกอยู่สามทางเท่านั้นเอง คือหนึ่งจะสู้กับความเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าสู้ก็ต้องปรับให้ทันก่อนความเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องใช้เงินใช้เทคโนโลยีมีการระดมกันอย่างกว้างขวางเลยเราถึงไปก่อนความเปลี่ยนแปลงคนนั้นคือผู้ชนะ ถ้าเราปรับตัวแค่เพียงแต่ตามการ การเปลี่ยนแปลงได้นั้นเราเสมอตัว สวายไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าถ้าหากเราปรับไม่ทันนั้นมันมีคำรออยู่คือ disruption อย่างที่เราพูดกันนี้ ก็ disrupt ไปหมดแล้วนะครับมีกิจกรรมมีกี่กิจกรรมที่ตามโลกไม่ทันแล้วถูก disrupt ไป เรื่องข้าวนี่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า เทรนด์ต่างๆนี่มันลดลงแต่มีเทรนด์บางประการเนี่ยกลับกลับขึ้นนะครับเป็นน่าเสียดายอย่างยิ่ง ผมมีเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานของผมดรรอยศเนี่ยนะครับ แกเป็นสภา ทางด้านอาชีวะ แปลกประหลาดนะครับเทรนด์คนเข้าเรียนทางด้านเกษตรลดน้อยลงลดน้อยลงทำนองเดียวกันแต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วขึ้นมานะมันเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่นั้นมีความสนใจด้านเกษตรนะครับไม่ใช่ด้านเกษตรประสบการณ์จากโควิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี้พิสูจเลยว่าอาหารสำคัญมาก การก่อสงครามสงครามยูเครนรัสเซียซัดเรื่องเรือขนส่งข้าวสาลีก่อนให้ยุโรปอดตายเลย นะครับโลกจะเปลี่ยนปรับหมดแล้วนะครับทุกอย่างเป็นทั้งอาวุธด้วยและเป็นประโยชน์ด้วย จะทำยังไงครับในสภาวะอย่างนี้ทำให้เกิดการได้เปรียบขึ้นมา ฝากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีสักนิดหนึ่งนะครับท่านประธานสภาด้วย อยากให้เปลี่ยนประโยคจังเลยอ่ะ ครัวไทยสู่ครัวโลกนี่ผมตั้งข้อสังเกตมานานแล้วครับมันก็เลยไปแต่กระทะเตาครกสากนะครับอาหารมันไม่ไป ช่วยเปลี่ยนชื่อคงคงคงแปลมาจากคำว่า cuisine นะครับ cuisine ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็แล้วแต่ผมนักเรียนฝรั่งเศสก็ จะชำนาญในด้านนี้อยู่มันไม่สื่อครับ แล้วเราไม่เป็นคำกระบวนการผมมักจะเทียบเสมอว่า เกาหลีไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากเนื้อย่างแล้วก็กินได้บางอย่างเท่านั้นเองแต่ทำเรื่องทำราวจนกระทั่งติดตลาดญี่ปุ่นที่นี่ไม่มีอะไรใหญ่หั่นของดิบๆมาใส่ปากเราแต่ทำสตอรี่ซะจนกระทั่งคนทึ่งเลยเรานี่มีสารพัดแต่ขายไม่เป็นครับ ขอพูดตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าประสบการณ์กับดรขวัญใจได้เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่ามูลนิธิตั้งมาปีที่สี่ปีที่ห้าเนี่ยเราชุมนุมผู้ผลิตข้าวทั้งหมดใน ในในย่านนี้นะครับในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ย และกิจกรรมหนึ่งนั้น เราให้เชฟ ในประเทศต่างๆนั้นจำได้ไหมอาจารย์ มาปรุงอาหารจานเดียว โดยใช้หัวข้อว่าให้ใช้ ข้าว ข้าวข้าวซ้อมมือ นะครับข้าวกล้อง เป็นเป็นโจทย์ เราก็หวังรูปมือว่าคนไทยนี่จะต้องกวาดรางวัลเกลี้ยงแน่ๆ ปรากฏว่าคนไทยได้ที่สามครับ ผมเรียกกรรมการเลยกรรมการอาจารย์ไปเชิญกรรมการมาคุยกันหน่อยเถอะ ถามอาหารไทยไม่อร่อยเหรออร่อย จัดจานไม่สวยเหรอสวย แต่อธิบายไม่ได้ว่าไอ้ nutrition ที่อยู่ในจานนั้น มันมีอะไรที่เป็นประโยชน์เพราะชาติการเดียวนั้น อาหารห้าหมู่ครบหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า สิงคโปร์ surprisingly ชนะที่หนึ่งครับ ประเทศที่ไม่เคยมีชื่อเสียงในด้านอาหารเลยหรืออะไรเลยทำไมครับเขาบอกเขาไม่รู้จักข้าวกล้องหรอก แต่เขาเข้าไป research ว่าข้าวกล้องคืออะไร แล้วอาหารจานเดียวเนี่ยทำยังไงไอ้ nutrition มันครบทั้งห้าหมู่ เริ่มจากวิชาการก่อนแล้วมาแปรสภาพเป็นอาหารแล้วอธิบายได้หมด ที่สองมาเลเซีย <laughs> แปลกประหลาดก็เขาทำนองเดียวกันแต่ของไทยนี่จัดจานสวยครับอร่อย แต่อธิบายไม่ได้ครับ ไอ้ตัวนี้จะทำยังไงนะครับ เราไม่ค่อยพูดกันด้านนี้เลย เราพูดถึงเรื่องปริมาณราคาการผลิตนะครับ แต่เวลานี้อย่างข้าวเนี่ยเวียนหัวเลยนะครับ มีพันธุ์ข้าวออกมาอยู่ในตลาดจนกระทั่งผมงงหมดอะตั้งแต่ข้าวลืมผัวลืมเมียอะไรก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเป็นไรซ์เบอร์รี่อะไรต่ออะไร แต่ไม่มีคู่มือการกินเลย ข้าวแต่ละอย่างข้าวแต่ละชนิดนี่มันควรจะมีคู่มือการกินนะครับ ว่าข้าวหม้อนี้ทำริซอตโต้ดีไอ้ข้าวแบบนี้ข้าวกินกับแกงดีกับอะไรต่ออะไรต่าง ๆ เนี่ย เมื่อมีการใช้ตลาดมันก็ซื้อกันเปลือกไปหมด แล้วพอหุงก็ไม่เป็นคู่มือการหุงก็ไม่มีนะพอกินครั้งแรกปั๊บมันไม่มันไม่อร่อยหรือมันไม่ใช่ก็ทิ้งเลยนะครับ อันนี้น่าเสียดายเพราะข้าวแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์แล้วผมคิดว่ามีประโยชน์มาก งานอีกด้านหนึ่งเราประจำจับมาก็คือ เราจะขายข้าวแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เอาข้าวกระสอบมา เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรไปแล้ว เราก็ทำกับสำนักงาน ไอ เอ็น เอ เอ็น ไอ เอ เนี่ยนะครับ นวัตกรรม สิบกว่าปีมาแล้วครับ เราประกวดนวัตกรรม เราได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งน่าประหลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ มากมายก่ายกอง บางอันเนี่ยเพิ่มมูลค่าข้าวถึงมือพันเท่านะครับ มาผลิตเป็นเครื่องมือการแพทย์ก็มี อะไรก็มีนะครับ มากมายก่ายกองเลย หลายตัวก็ได้ขึ้นมาระดับการค้าขายแล้ว แต่ว่ามันก็มีปัญหาชนิดหนึ่ง ซึ่งเราก็แก้ไขได้ระดับหนึ่ง ปรากฏว่าแข่งขันที่ไรบริษัทใหญ่ได้เท่านั้นเลย เพราะสามารถอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ มีห้องแลบคอย support อะไรต่ออะไรต่างๆ แต่ชาวไร่ชาวนาอะไรต่ออะไรต่างๆ เขาคิดเป็นนะครับ ไม่คิดไม่เป็น แต่เขาอธิบายไม่ได้ เพราะไม่มีไอ้งานวิจัยมา back up ผมก็เลยจับเป็นคลัสเตอร์โยงโยงกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ บอกไอ้ Science Park ใช่ไหมวันนั้นที่เราไปประชุมกัน Science Park พวกมหาวิทยาลัยต่างๆนั้นช่วย support งานวิชาการให้กับ ให้กับชาวไร่ชาวนาหน่อยได้ไหมช่วยอธิบายเชิงวิชาการอันไหนต่อยอดได้อาจารย์เอาไปเลยไปทำผอสอไปทำสอไปอะไรก็ว่าไปส่วนชาวนาก็สามารถขึ้นมาผลสุดท้ายเราเลยแบ่งเป็นสองสอง category เลย นะครับทางด้าน ประชาชนทางด้านองค์กรใหญ่ๆก็ว่าไปและมีรางวัลอีกรางวัลสำหรับรางวัลชุมชน เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับให้เวลาผมสิบห้านาทีสิบห้านาทีเป๊ะ นะครับการเป็นประธานนั้นต้องรักษาเวลาให้ได้ เพราะท่านท่านเลขาสั่งมานะครับต้องให้หมดภายในสิบห้านาที เพราะฉะนั้นเนี่ยครับโดยสรุปแล้วอย่างคร่าวๆนะครับว่าเราทำอะไรอยู่ และเหนือสิ่งใดเนี่ยนะครับผมคิดว่างานของเราไม่สำเร็จ บอกแล้วคนสามสี่คนจะสำเร็จได้ยังไงแต่นั่นไม่น่าเชื่อนะครับท่านเห็นเนี่ยองค์กรร่วมนี้มากมายมหาศาลเลย นะครับเราได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะจะต้อง เอ่อ ต้องต้องเอ่ยถึงเนี่ยนะครับบริษัท ซี พี Intertrade บริษัทเจี๊ยไตแล้วก็สมาคมด้านเมล็ดพันธุ์ข้าวไทย The Cloud นะครับแล้วมีอีกเยอะเลยนะครับสนับสนุนเราตลอดเวลาทำให้งานนี้สำเร็จขึ้นมาได้ต้องขอขอบขอบคุณในที่นี้ นะครับแล้วทางกระทรวงก็มาร่วมมืออยู่ตลอดเวลาขอบคุณท่านวิทยากรที่สละเวลามีค่าของท่านนะครับมาให้ความรู้เราอะไรต่ออะไรต่างๆ ความเชื่อมโยงของฝากนิดเดียว จัดแต่ละครั้งนี่เอาชาวนามาน้อยจังเลย ผมอยากจะให้เขาได้มาขึ้นบนเวทีได้ แสดงว่าในซี่เขาเขาเจอประสบปัญหาอะไร ความต้องการอะไร นะครับลอง balance ทั้งสองซี่กันมาทั้งผู้ให้ทั้งผู้ให้การศึกษาและผู้จะต้องรับและผู้ต้องการความช่วยเหลือนั้น นะครับจะเป็นยังไงบ้างก็อาจจะทำให้เราวางนโยบายได้ชัดเจนขึ้นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วผมก็หมดหน้าที่ประธานแล้ว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณห้องดรสุเมธตันติเวชกุลเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ท่านก็ได้ฉายภาพให้เห็นตั้งแต่ที่มาของการที่เรามี สมาคมมูลนิธิข้าวไทยนะคะเพื่อจะมาส่งเสริมเรื่องของ ชาวนาให้สามารถนำองค์ความรู้เชิงวิชาการมาผสานกับการทำนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ ท่านได้ฝากอะไรหลายอย่างนะคะ เรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนนะคะ จริงๆการจัดเวทีสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมิติของการขยายขอบของการจัดงานจากการที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยออกมาสู่ภาคประชาสังคมที่ได้ The Cloud เข้ามาช่วยให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเราจะสามารถร่วมมือกันทำงานระหว่างภาครัฐเอกชนและก็ชาวนาได้อย่างไรนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องปรับตัวก่อนที่จะถูก disrupt นะคะ เรื่องของ geopolitics เนี่ยทำให้ เรื่องของการ สามารถพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องของ food security เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน position ที่สามารถทำตรงนั้นได้ แต่เราจะทำอย่างไรให้อยู่ตรงนั้นได้ดีและแข่งขันชนะนะคะ